วันนี้นะคะจะพาผู้ชมมาพบกับกำไลทองน้ำหนักสามบาทลวดลายแฟชั่นกันค่ะ แล้วก็สำหรับลวดลายแรกค่ะจะเป็นลายกำไลงูนะคะกำลังฮิตเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไซส์หนึ่งบาทสองบาทสามบาทห้าบาทนะคะ ขายดีทุกไซส์เลยค่ะ อันนี้อยู่ที่งบประมาณของท่านผู้ชมที่ชื่นชอบนะคะ ตัวเปิดปิดจะอยู่ด้านข้างค่ะ เป็นตัวล็อกสองชั้นแบบนี้เลยนะคะ แบบที่สองค่ะเป็นงานกำไลหัวเข็มกลัดค่ะ น่ารักมากๆ ตัวหลอดกำไลนะคะ จะเป็นหลอดแบบเกลี้ยงและก็เงานะคะ สามารถขยับไซส์ได้เล็กน้อยค่ะ สามารถเปิดปิดแล้วก็เวลาสวมใส่นะคะ ให้ง้างออกแล้วก็สับเข้าด้านข้างได้เลยค่ะ แบบที่สามก็ยังคงเป็นลวดลายแฟชั่นแล้วก็สวยงามมากๆนะคะ รุ่นนี้นะคะเคยทำมาขนาดหนึ่ง สอง สามบาทนะคะหนึ่งบาทก็มีสองบาทก็มีแล้วก็สามบาทก็มีนะคะ จะสวมใส่แบบไขว้หัวกับหางเล็กน้อยก็ได้นะคะ ลักษณะนี้เลย แล้วก็ ตัวหลอดเนี่ยจะเป็นงานแบบค่อนข้างไม่โป่งมากนะคะแล้วก็เงาเงาเกลี้ยงเกลี้ยงเลยค่ะ หรือเราจะใส่แบบหัวและหางชนกันแบบตรงก็ได้ค่ะ แบบที่สี่ค่ะจะเป็นงานแบบ ตัวเรือนค่ะเป็นแบบพิกุลนะคะ ตัวนี้ตัวล็อกจะเป็นแบบตะขอด้วยซึ่ง จะค่อนข้างแข็งแรงเวลาสวมใส่เนี่ยก็จะรู้สึกแบบมั่นใจนะคะ เวลาเราใส่งานที่เป็นงานตะขออะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ตัวเม็ดแต่ละเม็ดเนี่ยก็จะเป็นงานลงยาสีแดงอยู่ตรงกลางนะคะ ชิ้นต่อไปค่ะจะเป็นกำไลแบบเกลี้ยงๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยสั่งทำได้ตลอดด้วยนะคะ แล้วก็แบบที่หกแล้วเนาะตัวนี้จะเป็นงานแบบก้านสานนิดนึง หน้าค่อนข้างกว้างนะคะ ประมาณอยู่ที่ราวๆสี่เซนติเมตรเลยค่ะ ใครชอบงานหน้ากว้างใส่สวยแบบโปร่งแล้วก็ใส่สบายด้วยนะคะ มาดูกันชิ้นต่อไปค่ะ จะเป็นงาน ลักษณะคล้ายๆลายเลดเนาะเลดโรมิโอบางบางท่านก็เรียกแบบนี้นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับสายปรับระดับความยาวนะคะ แล้วก็ตะขอค่อนข้างตัวใหญ่โอก็เลยให้น้องแอดมินเนี่ยเอาครีมตะขอนะคะ ช่วยหนีบเปิดปิดตะขอได้นะคะ สวมใส่ออกมาประมาณนี้เลยค่ะ หน้าค่อนข้างกว้างเช่นกันค่ะ โดยเฉลี่ยอยู่ราวๆประมาณสองเซนติเมตรนะคะ สามารถใช้ครีมเปิดปิดได้นะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครไม่มีตะขอนะคะ ที่ร้านมีจำหน่ายอยู่นะ เป็นประมาณนี้ค่ะ ร้อยนิดๆเองนะคะ พร้อมจะส่งให้ด้วยนะคะ ก็สามารถสั่งเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็ชิ้นต่อไปค่ะ เป็นกำไล ทรง Hermes นะคะ ลงยาสีส้มค่ะ ตัวนี้งานสวยละเอียดมากเลย มาดูตัวเปิดปิดกันค่ะ ลักษณะตัวเปิดปิดจะประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็เวลาสวมกลับเข้าไปก็จะเข้าล็อกพอดิบพอดีนะคะ สวมใส่ง่ายตัวเปิดปิดอยู่ด้านหน้าค่ะ เวลาใส่ก็สวยงามน่ารักแล้วก็ทันสมัยด้วยนะคะอ่าประมาณนี้เลย ใครชอบก็สนใจทักมาได้นะคะ ยังไงเดี๋ยวยังไงฝากติดตามกันไว้ค่ะ เดี๋ยวโอจะมีลวดลายสวยๆมาแนะนำกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ